ส่องหวยโรเบิร์ต สายควัน แฟนตลกขนลุก ปีเกิดตรงกับฝาโลง ทะเบียนรถก็มา ส่องหวยโรเบิร์ต สายควัน แฟนตลกขนหัวลุก ปีเกิดตรงกับฝาโลง วันเสียชีวิต และทะเบียนรถก็มา เซียนหวยไม่พลาด เตรียมซื้อมาลุ้น จากกรณีการเสียชีวิตของตลกชื่อดังโรเบิร์ต สายควัน หลังป่วยมะเร็งปอดและรักษาหายแล้ว แต่มาพบป่วยเป็นวัณโรคปอดแทน ส่งผลให้เหลือปอดเพียงข้างเดียว ท่ามกลางความเสียใจของเพื่อน และดาราตลกที่มาแสดงความอาลัยกับโรเบิร์ตจำนวนมากแต่ในอีกมุมหนึ่ง เนื่องจากใกล้วันหวยออก บรรดาเซียนหวยก็ไม่พลาดที่จะลุ้นเสี่ยงโชคจากตลกดังผู้ล่วงลับ ต่างเก็บข้อมูลและรายละเอียดจากเลขที่เกี่ยวกับโรเบิร์ต สายควัน เพื่อเตรียมนำไปลุ้นรางวัลและเสี่ยงโชค โดยเลขที่เกี่ยวข้องกับโรเบิร์ต สายควัน เริ่มจากวันเกิดที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยแปด อายุ ห้าสิบสี่ ปี เลขฝาบ้านหรือเลขฝาโลง ศูนย์แปด เสียชีวิตวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนเลขทะเบียนรถยนต์ของโรเบิร์ต คือ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดเก้า อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ